สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้ามื้อนี้ยายน้องพาเพื่อนๆมาเบิ่งเพิ่นลงป่าจ้ะเพิ่นลงป่าในสระนี่แหละจ้ะ เพิ่นลงป่าเด้อจ้ามาเบิ่งเพิ่นเด้อเพิ่นได้บ่เพิ่นหมานบ่โอ้โห เพิ่นถ้ากันเพิ่นได้ขึ้นเอาถุงปุ๋ยลงไปใส่พร้อมกันแหม <laughs> เพิ่นเอาถุงปุ๋ยลงไปใส่พร้อม ของผู้ว่านแหของผู้ใส่ดัง เป็นตะม่วนเนาะค่ะนะเป็นตะเย็นพร้อมพุ่นละแม่พุ่นล่ะอยู่ทางพุ่นล่ะเพิ่นได้อยู่ เพิ่นได้ปลาขึ้นนะคะเพื่อนๆ จ้ะ พาเพื่อนๆมาเบิ่ง <laughs> เพิ่นหา นะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพิ่น นี่แหละค่ะชีวิตบ้านๆเฮาค่ะ ยามพอมีเวียกมีงานมันแห้งมันแล้งมันแดดมันร้อนเพิ่นก็มาหาจั่งซี้ล่ะจ้ะ อ๋อก็มีผู้ใดผู้บ่ไปนะคะเนาะอันนี้เพิ่นมาหากันเนี่ยค่ะ พอตาแล้วได้แล้วถือแล้วโอ้โชว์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 หน่อยโชว์หน่อยเดี๋ยวซูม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  โอ้ เยี่ยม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  <laughs> เยี่ยมมากเยี่ยมมาก <laughs> โอ้เพิ่นก็ได้อยู่เด้ล่ะจ้าเพิ่นได้โต นั่นเด้เอาถุงปุ๋ยไปใส่แล้ว มาเบิ่งเพิ่นนะคะผู้สำหรับผู้ใส่ดังเพิ่นเอาดังกัดพร้อมเพิ่นวัดกัดป่านะคะเนาะเสียงเพิ่นตีน้ำตามตามตามยายน้องวานเพิ่นเฮ็ดอีหยังก็เลยย่างมาเบิ่งนะคะเพื่อนๆโอ้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนนี่ล่ะค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนจ๋าชีวิตของบ้านของบ้านๆเฮานะคะชีวิตบ้านๆค่ะชาวบ้านเพิ่นก็บ่ นี่ค่ะถึงยามหน้ามันร้อนมันแล้งก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะบ้านยายน้องอะแล้งหลายมันร้อนๆก็พากันลงปูลงปลาไปนะคะเนาะ <laughs> พอตาเราได้ปลาแล้วก็โชว์เลยแล้ว <laughs> โอ้ยเพิ่นหา เพิ่นไล่ปลาเพิ่นเอิ้นเพิ่นผู้เพิ่นตีน้ำตีหยังเนาะค่ะตีน้ำตีหนองตามๆยายน้องนึกว่าเพิ่นเป็นหยังก็เลยย่างมาเบิ่งนะคะย่างมาเบิ่งเพิ่นโอ้ยแดดร้อนแดดร้อนแดดร้อนเพื่อนจ๋าแดดร้อนแดดร้อน มาเบิ่งเพิ่นเพิ่นกว่าเพิ่นลง นะคะเพื่อนๆจ๋า พาเพื่อนๆมาเบิ่งเพิ่นหาปลาเขาว่ามัน ร้อนแต่มันร้อนมันร้อนเพิ่นก็มาหาลงน้ำลงหนองเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าผู้ ก็ชาวบ้านเพิ่นนี่ก็คือวิถีชาวบ้านอีหลีนะคะ นี่ล่ะค่ะเพิ่นก็ มาลงหาปูหาปลากันนะคะค่ะ ได้อยู่จ้ะเพิ่นก็ได้อยู่เพิ่นได้ จ้ะ ผู้ละคนเพิ่นก็ถอดเสื้อลงเนาะค่ะเนาะโอ้ยจังได๋เนาะยายน้อง ก็ขอโทษนะคะเพื่อนๆจ้า เพิ่นก็ หาเพิ่นก็ ค่ะเพิ่นก็เอาอยู่ในเนี่ยค่ะสระบัวตรงที่ยายน้อง เคยมาเก็บบัวนี่แหละค่ะเคยมาเก็บบัวนะคะ จ้ะ จ้ะเพิ่นก็ลงกันหลายคนอยู่ค่ะเพิ่นก็ลงกัน นะคะเพื่อนๆจ้านี่ชีวิตบ้านๆของเฮาแท้ๆค่ะ ค่ะยามมันแห้งมันแล้งยามมันร้อนมันหยังเพิ่นก็มาค่ะ เอา จ้ะเอา ด่างมากัดเพิ่นเอิ้นกัดด่างเนาะค่ะเพิ่นก็ไล่กันตามๆโพลางคนเพิ่นก็หว่านแหค่ะ เพิ่นก็หว่านแหลงนะคะค่ะ <laughs> เอา ได้หลายไปล่ะ ฮะ อ๋อ เอาไปพุ่นเตี๋ยไปวัดพุ่นเตี๋ย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ <laughs>
เขาป้าเลยมันจะไปใส่เขาป้าตัว
ต้องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นมาหาปลาไปวัดค่ะเพิ่น ค่ะทางบ้านวัดเพิ่นก็สิทำบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังกันบุญกันทางในบ้านบ่ค่ะ ค่ะเพิ่นก็มาหาปูหาปลาไปใส่บุญใส่ทานใส่บุญใส่งานนะคะเด้อเพื่อนๆจ๋า อืม ก็เพราะก็เพิ่นมาหาจั่งซี้เพิ่นก็ผ่อนคลายในการซื้อการหากันนะคะ ผ่อนพักผ่อนคลายในการซื้อกันค่ะ ค่ะก็จะได้บ่ได้ค่าใช้จ่ายก็จะบ่เยอะซึ่งยายน้องก็ อวยหลบสำหรับผู้เพิ่นบ่ใส่เสื้อนะคะเพิ่นบ่ใส่เสื้อก็หลบเพิ่นเรื่อยๆนะคะเพื่อนจ๋าค่ะก็อวยมาหาแต่ผู้เพิ่นใส่เสื้อใส่ผ้า <laughs> ผู้เพิ่น คนหลายอยู่ค่ะลงกันเยอะกันหลายคนอยู่ค่ะแต่ว่ายายน้องก็ต้องส่องหลบนะคะส่องหลบเพิ่นนะคะเพื่อนๆจ๋า ส่องมาให้เบิ่งกันทางนี้นะคะ อวยออกมาทางพี่นะคะเพื่อนๆค่ะ อืม ปล่อยยากเนาะ แต่ว่าหอยแครี่นั่นแพร่เร็วเนาะ ข้าวเดียวแพร่ข้าวเดียวแพร่ <laughs> มันจะเหยียบหัวตัวใหญ่เดี๋ยวบัดนี้ <laughs> ดังปุ๊บ่นะ เพิ่นก็สิกู้ขึ้นแล้วค่ะเพิ่นก็ได้เยอะแล้วค่ะได้เพิ่นว่าได้2ถังสีแล้ว นะคะเดี๋ยวเขาย่างไปเบิ่งป่าน้ำเพิ่นเนาะกันเนาะเพื่อนๆจ้า ย่างไปเบิ่งป่าเพิ่นจะได้เยอะบ่จ้า เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะไปย่างเดี๋ยวได้ย่างไปเบิ่งป่าน้ำเพิ่นนะจ้ะ ซึ่งเฮ็ดนอกกับลบ นะค่อยย่างไปเบิ่งป่าน้ำเพิ่นนะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้า แพนให้เบิ่งนะคะขณะที่เพิ่นกำลังลงดาบจังซั่นกับผู้เพิ่นบ่ใส่เสื้อก็มีนะคะ ค่ะเดี๋ยวยายน้องพาเพิ่นเฮาย่างไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อย่างไปเบิ่งป่า น้ำเพิ่นนะคะเพื่อนๆจ้าไปย่างไปเบิ่งน้ำเพิ่นจักแป๊บนะคะ เพื่อนๆจ้าไปยายน้องสิพาไปเบิ่งป่า ไปเบิ่งป่าน้ำเพิ่นนะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งดูเพิ่นได้เยอะบ่ เพิ่นพาเพิ่นเอาเข้าไปในบ้านแล้วเด้อค่ะเพิ่นเอาเข้าไปในบ้านแล้วเยอะอยู่สั่นว่าเอาไปแล้ว2ถังสีแล้วสั่น ค่ะขออนุญาตถ่ายด้วยนะคะโอ้ นี่ขนาดเอาไปแล้วเด้อน่ะ
เออไปแล้ว
โอ้ ว่าพอ โอ้โหเบิ่งดูเพื่อนเพื่อนจ๋าป่านิล มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปลานิล
ปาดเถอะ ตาสะออนค่ะ ปาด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 มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย อุ้ยเพิ่นเอาเข้าไปในวัดแล้วค่ะมันมาเพิ่นมาลงป่าเจ้าของสาเพิ่นก็ ให้มาเอาไปทำบุญค่ะ
เขานะไป
ค่ะไปใส่
ขยับให้แล้ว
เอาข่อยคือมีกินอยู่ ข่อยก็พอมีอยู่ด้วยล่ะในสาน่ะก็ได้ จ้ะบ่เป็นหยังดอกเอาไปวัดไปว่าไปสู่ ไทแขกไทข้าเพิ่น จ้ะ บ่ว่าดอกอย่าไปย้านจ้าของข่อยน่ะข่อยยังบ่แพง ผู้ใดสิไปลงก็ไปลงได้บ่เป็นหยัง สะออนสะออนปลา จ้าบ่ <laughs> โอ้ยปลาปลาปลาเพื่อนๆจ๋าเบิ่งปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ ก็ว่าเพิ่นเอาเข้าไปในบ้านแล้วค่ะเอาเข้าไปในบ้านแล้วก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็สะออน จ้าจ้าจ้าสะออนปลาน้ำเพิ่นนะคะ เนี่ยเพิ่นก็มาลงปลาสายนี่แหละค่ะ
กินน้ำร้อน
จ้า เพิ่นก็มาหากันเยอะแยะค่ะหลายคู่หลายคนค่ะมันมากัน ค่ะหลายคนค่ะ <laughs> ข่อยลบลบไป
ๆยังกินกาแฟมัน
ลบลบไปยายมาบ ข่อยลบไปยายมาบแล้วบ่ใส่เสื้อ <laughs> กันบ่ใส่เสื้อเอาบ่ได้ ติดไปบ่ได้เลย
มันนั่น
ติดเหลือง
โป้เตะ
ติดเหลือง
เขาจะว่าภาพโป้นะ
โอ้ปุ่นผู้เพิ่นกำลังเอาขึ้นมาปุ่นเพิ่นเก็บด่างนะคะด่างพวกเพิ่นบาหาละบ้านเพิ่นก็เอิ้นมองเนาะค่ะเนาะแต่บ้านยายน้องเอิ้นด่างเด้อ <laughs> เพิ่นเอาด่างลงกัดปลาผู้เพิ่นว่านแหก็ว่านน่ะเพิ่นได้ขึ้นไปเยอะแล้วค่ะเพิ่นก็คือสิ หยุดแล้วค่ะเพิ่นหยุดจับแล้วค่ะเพราะว่า เพิ่นก็ได้ไปเยอะแยะนะคะ
เอาไปส่งก่อนนะให้หมดผู้หญิงไว้น่ะปลาเนี่ย
ค่ะเพื่อนๆจ้ะ
อ๋อเอา ปุ๋ยใส่ตรงปุ๋ยเดี๋ยวพ่อไปเอาตรงปุ๋ยไป
บ่มีตัวใหญ่หรอกมีซ้ำนี่ละ
บุ้ยเบิ่งดูเบิ่งดูโตปลาดูค่ะเพื่อนๆจ้า
นี่ตัวปลาเนี่ยบ่มีตัวใหญ่หรอก
โอ
ป้ลาน้อยพอจี้ดีๆนี่ละ
ย <laughs> ปลาปลาสิจี้พ่อแม่ข่อยเอ้ย <laughs> เบิ่งปลาปลาสิไปจี้ดู
บ่ได้หลายหรอกได้ถุงปุ๋ยหนึงเนี่ย
<laughs>
นั่น คุณแล้วดึงด่างคุณ
เออ อ๋อผู้
ได้ถุงปุ๋ยหนึงบ่ได้หลายหรอก
น เอาบ่แม่นอยู่พุ่นก็ถูกอยู่หรือ ถูกบ่ ยังกู้ด่างมันสิได้อีกอยู่หรือจังใด
คุณเด็ก ของปัญญาเรียกกันน้ำตื้น
<laughs> เพิ่นก็มาโฮมกันนะคะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นมาโฮมกันหาปูหาปลาไป ใส่วัดใส่ว่านะคะเนาะไปเพื่อว่าไป ตุ้นสไอ ไปซอยทุนค่าใช้จ่ายค่ะค่าใช้จ่ายในการ ทำบุญค่ะเพราะว่าตรงนี้ถ้าได้ปลาตรงนี้ไปซอยก็คือ ไอ้ตรงเฮาสิออกไปซื้อไปหยังนั่นค่ะที่จะไปซื้อก็คือได้ กับผ่อนค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ล่ะคือชีวิตบ้านๆของเฮาค่ะชีวิตบ้านๆของชาวบ้านเฮาค่ะถึงเวลาเพิ่นก็พากันชวนกันหาปูหาปลาไปทำบุญทำกุศลกันนะคะเพื่อนๆจ๋า พาเพื่อนมาเบิ่งมาแยงนะคะเบิ่งไปนำกันค่ะซึ่งตอนนี้เพิ่นก็เอาไปแล้วค่ะเพิ่นเอาไปวัดไปว่าแล้วค่ะผู้เพิ่นเอาออกไปแล้วก็สองถังสองถังนี่ค่ะสองถังนี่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 ถังสี ถังเพิ่นเอิ้นถังสีนี่ค่ะเพิ่นเอาไปแล้วสองถังนี่ค่ะวันนี้เพิ่นก็เลยเอาไปอีกเอาไปอีกนะคะเพราะว่านี่ค่ะคือเพิ่นลงครั้งสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า
กาแฟฮ้อน 20 บาท
เออเพิ่นก็สิ
กาแฟเย็น
กลับกันแล้วค่ะ
25เดียว
จ้าเพิ่นก็สิกลับกันแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า จ้าซึ่งยายน้องก็ เดี๋ยวย่างมาเบิ่งได้ยินจ้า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 ขอบคุณหลายๆค่ะ
บอกกันไหมเด้อวันนี้
<laughs> มาขอถ่ายคลิปมาขอถ่ายคลิปก็จะได้ไปคลิปนึงพุ่นเด้อล่ะบ่ฮะ <laughs> คลิปใหญ่ซำเด้อบ่แม่นเอาคลิปน้อยเด้อเนี่ย
ใหญ่แล้ว
<laughs> คลิปใหญ่คลิปใหญ่บ่แม่นคลิปน้อยจ้า
เขายังไรปลาไปส่ง
จ้า
ไปที่หลังก็ได้
ซึ่งเจ้าของสระเพิ่นก็อนุโมทนานะคะก็ขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นนะคะเด้อ ขออนุโมทนาบุญนำเด้อใหญ่มาบเอ้ย จ้า <laughs>
มันเข้าป่า มันเข้าป่ามันก็ไล่บ่ออกง่ายแล้วป่า
จ้า มันมีปลาเด้มันมีปลามันมีหม่องส้นไงปลาจ้า มันมีบ่อนส้น เพิ่นกำลังเก็บค่ะกำลังเก็บกู้ ค่ะ เก็บกู้ด่างเก็บกู้ด่างขึ้นค่ะพอเพิ่นเอาด่างกัดไว้แล้วเพิ่นก็ไล่ปลาออกจากเงื้อไม้นี่ค่ะออกจากเงื้อหญ้าบ่อนเมื่อไม้ค่ะออกจากหญ้า ค่ะเพื่อให้ปลาเพิ่นแล่นไปชนด่าง ไปชนด่างที่เพิ่นกัดไว้นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะคือการทำมาหากินของชาวบ้านเฮาค่ะ แต่เพิ่นก็หากันจังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าหาเฮ็ดหาทำไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ได้ยินเพิ่นหาเพิ่นเฮ็ดก็ยายน้องก็เลยมาเบิ่งนำเพิ่นนะคะค่ะค่ะ มา เพิ่นก็มากันเยอะแยะค่ะมากันหลายคู่หลายคนนะคะขออนุญาตถ่ายแล้วค่ะเด้อ ค่ะขออนุญาตถ่ายทำนะคะ <laughs> นี่ก็ ค่ะทั้งเจ้าของสระเจ้าของนี่เพิ่นก็เอารถเอาล่ามออกมาเนี่ยค่ะ เพิ่นก็เอารถเอาล่าออกมานะคะเอามาเพื่อมาหา มาจับปลาเอาไปก็ไปวัดนั่นล่ะค่ะไปวัดเพื่อไปทำบุญทำกุศลก็ขอ อนุโมทนาบุญนำเพิ่นนะคะเด้อค่ะค่ะ นี่แหละเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้าค่ะ ค่ะก็พาเพื่อนๆเอามาส่องนะคะมาส่องเบิ่งนำเพิ่นค่ะสิ่งใดที่เฮามีได้เฮาก็มาเบิ่งมาแยงนำเพิ่นนะคะค่ะ ค่ะซึ่งเพิ่นก็ลงน้ำลงหนอง คันหาบ่พอก็ค่อยไปสาอันข่อยพุ่นเด้อ ไปเอาอีกไปเอาอีก ไปสาข่อยพุ่นน้ำสาข่อยลดเด้อข่อยสูบน้ำใส่ไอ้นา น้ำบ่เหลือเยอะเด้
ปลาหลายอยู่เดียว
จ้าจ้าปลาหลายอยู่เด้ก็มีแต่ไอ้อีตาสุกแกก็มาหว่านมาหยังไปสู่ลูกกินแต่ละนิดแต่ละน้อยไปนะ จ้า ไปเบิ่งเอาโลดไปเบิ่งเอาโลดพญายสันเอาแล้วอยู่ไสล่ะ มันแม่นนอนหรือ เตี้ยแล้วมาเบิ่งอยู่เตี้ย <laughs> อ๋อ เพื่อนจ๋านี่กะเพิ่นผู้เพิ่นเป็นเจ้าของสระนะคะเนี่ยผู้เพิ่นเป็นเจ้าของสระ เด้อยายมาไปก็อนุโมทนาบุญด้วยจ้าสาธุสาธุค่ะนี่เป็นเจ้าของสระนะคะ เพิ่นกะ ความไอ้นี่ก็คือคนเฮาเฮ็ดบุญค่ะเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนะคะเพื่อนๆจ้าค่ะทำบุญก็ส่วนเพื่อนๆส่วนชาวบ้านเพิ่นค่ะผู้นั้นผู้นี้เพิ่นก็ออกมาหาซอยกัน ซึ่งก็จะจับกันผู้เดียวเอาผู้เดียวมันก็บ่ได้นะคะหาผู้เดียวบ่ได้ก็ต้องมาซอยกันจังซี่ล่ะค่ะ ซอยกันค่ะผู้หนึ่งลงอันหนึ่งผู้หนึ่งลงอันหนึ่งนะคะ จ้านี่ก็ลงหนึ่งกำลังเก็บอุปกรณ์ค่ะเพราะว่าปลาก็ได้พอเพียงพอกันแล้วนะคะ กำลังเก็บอุปกรณ์ เก็บอุปกรณ์เพื่อจะ กลับวัดกลับว่าพุ่นล่ะค่ะ ซุ้มแม่ครัวเพิ่นก็จะเฮ็ดทำกันอยู่ทั้งพุ่นอยู่ทั้งวัดเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ้า ค่ะอนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นนะจ้าจ้าก็เอาไปทำบุญ ค่ะ นี่ค่ะ ก็กำลังเก็บนะคะ ซึ่งกันมากันนี่ก็ยายน้องก็มาขออนุญาตการไทยทำจากเพิ่นนะคะก็ได้อันนี้ก็คือได้รับคำอนุญาตแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะค่ะเพื่อนๆจ้านี่แหละค่ะเพื่อนๆมาเบิ้งนะคะมาเบิ้งวิถีชาวบ้านของเฮาค่ะยามมันร้อนยามมันนี่เพิ่นก็ หาปูหาปลาเป็นซี่ล่ะค่ะ ไปใส่วัดใส่ว่าเพื่อทำบุญเพื่อ ซอย ไอ้เพิ่นเอิ้นว่าไป ซอยเหลือทั้งวัดแบบว่าเพิ่นจะได้ลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารไปอีกอะก็หลายอยู่ค่ะหลายเติบด้วยค่ะเนี่ยได้ปลาที่ปลาได้ขึ้นไปนี่คือลดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะคะเพื่อนๆจ้า ปลาก็จะลดค่าใช้จ่ายได้เยอะค่ะค่ะ ค่ะสงสารตรงนี้ก็นั่นแหละค่ะปลามันก็มีปลาหญ้ามีปลายุ่งนะคะเพิ่นก็สิไล่ปลาออกจากป่าหญ้าเนี่ยค่ะโอ้โหมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆนะคะน้ำก็ใสสะอาดดีนะคะเพื่อนๆจ้าน้ำก็ใสสะอาดค่ะตรงสระบัวนี่ค่ะตรงสระบัวที่ยายน้องเคยว่าเพื่อนๆเอามาเบิ้งนี่แหละค่ะ สระบัวตรงนี้ค่ะ ซึ่งกะที่เขาเคยมาเห็นไข่นกไข่นกเพิ่นก็ซึ่งเพิ่นก็ แตกออกเป็นนกน้อยไปแล้วนะคะมันก็แตกออกเป็นนกน้อยไปแล้วเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า ค่ะ ก็มาเบิ่งเพิ่นก็ได้ปลาไปทำบุญทำกุศลนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ทั้งวัดเพิ่นก็จะเป็นบุญเป็นกุศลค่ะซึ่งก็เพิ่นก็จะกลับบ้านกลับซองกันแล้วล่ะค่ะค่ะ สำหรับผู้เพิ่น นี่เพิ่นก็เก็บด่างเก็บมองนะคะกำลังเก็บกำลังเมียบกัน ค่ะเก็บอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ที่เพิ่นมาหามาทำนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะนี่ล่ะค่ะยายน้องก็ได้โอกาสก็ได้มาขอถ่ายทำเพิ่น ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า เบิ่งเอาเด้อค่ะนี่ล่ะคือชีวิตของ บ้านๆเฮาค่ะหามาหากินค่ะถึงเวลาก็ทำบุญ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลสร้างบุญสร้างกุศลนะคะเพื่อนๆจ๋า จ้า นี่ก็คือกัน นี่ของชาวบ้านเฮานะคะ คันมันเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะแต่ละหมู่บ้านถ้าเพิ่นมีไอ้หม้องที่เพิ่นมีเจ้าของ ไอ้สระเจ้าของหยังเพิ่นก็สิอนุโมทนา อนุโมทนาบุญแล้วก็ชวนกันมาหาจับปลาจับหยังค่ะไปเพื่อไปช่วยเหลือทางวัดทางวานะคะ นั่นล่ะค่ะว่าไปช่วยเหลือค่า รถค่าใช้จ่ายทางวัดค่ะผู้เพิ่นมีผักมีหมี่ก็จะเอาออกไปนะคะเอาออกไปค่ะบุญก็คือบุญทอดเทียนค่ะเลยน้องลืมเว้าให้ฟังว่าเพิ่นเป็นบุญทอดเทียนในวัดในวานะคะเพื่อนๆจ้าแต่ละวัดแต่ละบ้านเพิ่นก็สิมีกันจั่งซี้ล่ะค่ะ จะมีกันคือแต่ละบ้านเพิ่นค่ะเพิ่นก็สิหาพวกหน่อไม้หน่อมีหาบักฮุ่งบักหอยหาปูหาปลานะคะไปเฮ็ดไว้เพื่อต้อนรับไอ้ญาติโยมค่ะที่เพิ่นจะมาทำบุญนำกุศล กันนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ล่ะคือการทำบุญในช่วงเข้าพรรษาเฮาค่ะมันก็เฮ็ดกันจั่งซี้ค่ะเป็นประเพณีของหมู่บ้านเฮาแต่ละหมู่บ้านนะคะ <laughs> ซึ่งก็ได้โอกาสค่ะที่ยายน้องพาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งที่เพิ่นจับปูจับปลากันนะคะค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ โอ้ยยายน้องเหลียวบ่เห็นค่ะเหลียวบ่เห็นเพราะแดดแสงแดดมันส่องนะคะแสงแดดมันนี่ค่ะค่ะ ค่ะยายน้องก็ส่องพาเพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะค่ะเพิ่นก็เริ่มสิทยอยกันกลับแล้วล่ะค่ะเพิ่นก็เริ่มทยอยที่จะกลับ ไปทางวัดทางวาพุ่นล่ะค่ะเพราะว่าผู้เอาปลาไปก่อนก็ต้องรีบเอาไปค่ะเพราะว่า ถ้าปลามัน เป็นอีหยังมันอาจสิ นี่เพิ่นก็อาจสิเฮ็ดกับข้าวบ่มันบ่นั่นน่ะค่ะเพิ่นก็ต้องเอาไปแบบสดๆจั่งซั้นล่ะค่ะฟ้าวเอาไป ให้มันทันแม่ครัวเพิ่นนะคะเนาะ ค่ะซึ่งยายน้องก็มีโอกาสได้มาส่องเบิ่งนะคะค่ะเพิ่นก็หากันอยู่ในสระนี่ล่ะค่ะ ค่ะสระที่ยายน้องเคยมาส่องบัวโอ้เบิ่งกอบัว <laughs> กอบัวกอบัว ยายน้องพาเพื่อนๆมาเบิ่งกอบัวนะคะค่ะ มันเพิ่นก็กำลังเริ่มทยอยกันกลับแล้วค่ะ เริ่มทยอยกันกลับแล้วนะเพื่อนๆจ้า พอเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นแล้วแล้วค่ะเพิ่นก็สิทยอยกลับค่ะ เก็บสิ่งเก็บของนะคะผู้เพิ่นเก็บบ่ทันแล้วเพิ่นก็เก็บบ่ทันแล้วค่ะแต่ว่าผู้เพิ่นนี่เพิ่นบ่ทันไปเพิ่นก็สิขี่ รถส่วนตัวค่ะคือมารถมอไซค์ค่ะเพิ่นก็มากันมอไซค์มาค่ะซาเล้งมา มานำกันจั่งซี้ล่ะค่ะมา ช่วยกันทำช่วยกันหา ค่ะ เอาคือบ่ถูกอีกล่ะ <laughs> คันเฮาบ่ไล่มันบ่ถูกติ
วิ่งแล้ว
เออ เอาไปใส่พุ่นน่ะไปใส่สาข่อยพุ่น
แล้วมันแปลปลาขาวนี่
<laughs> อ๋อติ เออๆๆๆ นะคะเพื่อนๆจ้า เบิ่งนำกันเบิ่งนำเพิ่นนะคะเด้อที่เพิ่นเอามาเฮ็ดมาทำค่ะเพิ่นก็กำลังเก็บนะคะเพิ่นเก็บเพิ่นมีอันเก็บอุปกรณ์นะคะเก็บอุปกรณ์ ค่ะ ก็เพื่อเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิกลับวัดกลับวานะคะเพื่อนๆ ค่ะซึ่งรอบนี้ยายน้องเหลียวบ่เห็นเวลาเลยค่ะขอโทษนะคะเด้อค่ะ ค่ะว่าถ่ายการถ่ายทำครั้งนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนจ๋าเพิ่นก็เริ่มจะกลับกันแล้วค่ะอุปกรณ์เนี่ยเพิ่นเอามา ได้หลายเติบอยู่ได้หลายเติบอยู่ป่ามีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
นั่นพวกกันแม่ออกจำศีลเกษตรเพิ่นสิมาเยี่ยมอาจารย์
อ๋อ
เพิ่นเลยหาแนวต้อนรับเพิ่น
อ๋อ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 
เพิ่นจะมาร่วมเชิญ
พอได้ต้อนรับแขกแม่นแม่นแม่นค่ะทุนค่าใช้จ่ายนำ อ๋อ นี่แหละค่ะอันนี้หลังจากเพิ่นไปแล้วค่ะสระน้ำก็ อยู่ในความสงบอีกครั้งหนึงนะคะนี่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งร่องรอยของการหาปลาของเพิ่นนะคะเพื่อนๆจ้านี่ร่องรอยค่ะถึงสระบัวก็เป็นสระบัวกอบัวที่ยายน้องเคยพาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งมาส่องแล้วค่ะเพื่อนๆจ้านี่ก็คือร่องรอย แห่งการหาปูหาปลาของเพิ่นนะคะคือนี่แหละวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะก็คือทำมาหากินค่ะเหลือกินเพิ่นก็ขายค่ะบ่ได้ขายเพิ่นก็ทำบุญนะคะทำบุญแล้วก็แจกญาติแจกพี่แจกน้องกันไปนะคะ นี่แหละก็คือชีวิตของชาวบ้านเฮาอีหลีนะคะซึ่งว่าหันเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิให้ยายน้องยายน้องก็บอกว่าอยู่สาป่ายายน้องมีพอได้กินอยู่จ้าซั่นดอกจ้านะก็คือความมีน้ำใจของเพิ่นนะคะค่ะเพิ่นก็ นะคะเพิ่นก็อยากแบ่งปันค่ะเพื่อได้มาเพิ่นก็อยากแบ่งปันค่ะเพิ่นกำลังกลับบ้านกลับซองนะคะเพื่อนๆจ้า ค่ะ แต่ซึ่งก็ อุ้ย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าค่ะ ที่มาซอยมาเบิงมาแย่งซอยยายน้องในครั้งนี้นะคะยายน้องก็ขอขอบคุณเพื่อนๆค่ะ ค่ะซึ่งก็มาถึงตอนนี้แล้วยายน้องก็สิพาเพื่อนๆเฮาลงไล่นะคะลงไล่นะคะลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะค่ะค่ะซึ่งก็ นะก็มาเบิ่งร่องรอยของการหาปูหาปลาของเพิ่นแล้วก็มาเบิ่งเพิ่นจับปลาจับหยังเพิ่นก็ที่เพิ่นได้ขึ้นไปค่ะซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วยายน้องก็ขอขอบคุณเพื่อนๆค่ะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจแก่ยายน้องค่ะยายน้องก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดีนะจ้า ค่ะบ๊ายบายจ้าเพื่อนๆจ้ายกมือโบกมือบ๊ายบายได้เลย บ๊ายบาย